สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาแล้วนะครับนะวันนี้ได้ลังบีมาพี่ชายนะครับนะฮะได้ลังบีมาตามหามาจนได้พี่นะครับเพราะรุ่นนี้นะครับนะจะสร้าง ลังละ50องค์นะครับจะสร้างลัง50องค์ก็จะมีเซอร์ไพรส์ลัง A เซอร์ไพรส์ลัง B นะครับวันนี้ครับตามหาลัง B มาได้แล้วพี่นะเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะ วันนี้ก็นะครับมาเปิดกันเหมือนเดิมพี่ชาย15รายการนะครับถึง20รายการเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนกับรุ่นกูผู้ชนะนะครับนะวันนี้ต้องนะฮะแกะเลยนะครับแกะมาให้พี่ได้รับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ นะฮะ เดี๋ยวแกะกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ กล่องเป็นกล่องทหารนะครับกล่องเป็นกล่องทหารนะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็นะครับพลาดไม่ได้เลยก็อีกหลายเกจินะครับร่วมพุทธาภิเษกพร้อมกับพระอาจารย์พระพร้อมหลวงปู่นะร่วมพุทธาภิเษกพร้อมหลวงปู่นะครับนะ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะแกะกัน นี่ฮะ รุ่นนี้สวยนะครับสวยนี่ฮะ เฮ้ย นี่พี่นี่ เฮ้ย ลังนี้นี่ครับผมได้เป็นลังพิเศษฮะ เอาแล้วครับ ใครติดตามเช้านี้นะครับโชคดีแน่นะครับโชคดีแน่นะครับนะผมขออนุญาตก่อนนะฮะขออนุญาตอันนี้สามนาคุณ นะฮะ แล้วก็แจก นะครับหมดละเดี๋ยวผมเทนะผมขออนุญาตเทนะครับนะ ขออนุญาตเทนะครับนะ นะฮะ นะครับ ขออนุญาตเทนะครับตัวนี้ก็ การันตีเงินนะครับเด็กเงินพระเลยนะครับพระไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับ เหมือนเดิมครับนะขอแบ่งปันพี่ๆราคาเดิมนะครับขอแบ่งปันพี่ๆราคาเดิมนะครับ นี่ฮะก็คือคู่นี้นะครับราคาเดิม 1,500 บาทนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับคู่นี้ก็ 1,500 บาทเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ โอ้โห รายการที่แช่น้ำมันด้วยนะพี่นะ เลขคอนเทอร์เบอร์เลข32นะครับ มหาชนวนนะครับอุ้ยสวยคมมากนะครับคู่นี้เหมือนเดิมนะแล้วก็ช่อนะฮะจะสร้าง3เนื้อนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูนะ นี่ครับโอ้โหลังนี้ได้ลังพิเศษนะครับ ลังนี้ได้ลังโคตรพิเศษนะครับ เอาละฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะฮะ ทุกท่านติดตามเช้านี้นะฮะถือว่าโชคดีกันเลยนะครับ ได้ลังพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่ดูความคมของเหรียญรุ่นนี้นะ เป็นสัมมนาคุณเลข code number หมายเลข3ฮะ นี่ฮะ เนื้อเป็นเหรียญหล่อนะครับโอ้โหแล้วพี่ดูฮะ หล่อคมแบบนี้เลยนะครับหล่อคมแบบนี้เลย นี่ฮะหลังครบนะหลังหนุมานหล่อครบแล้วแล้วก็นะครับเป็นองค์ที่3นะครับองค์เลข code number หมายเลข3นะครับสวยมากพี่นะครับเฮ้ยแล้วไปแล้วเราได้น่าจะเป็นหล่อเทดินไทยนะอันนี้ได้เป็นเนื้อเลยเนื้อโลหะสวยๆคมๆแบบนี้เลยพี่นะครับนะหล่อช่อ5เหรียญนะครับนะ 1,000 บาทพร้อมกับเหรียญมหาชนวน1เหรียญครับ นี่ครับชุดนี้ 1,500 บาทราคาเดิมนะครับราคาเดิมพี่นะสำหรับ EP นี้นะครับนะนี่ฮะเลือกกันเลยนะครับเลือกกันได้เลยนะครับแล้วก็น้องจะมาเปิดให้พี่รับชมกันนะครับวันนี้สัก18รายการแล้วกันสัก18รายการแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันพี่ชายเริ่มจากรายการแรกกันเลยฮะนี่ฮะนี่นะที่คะอยู่นี้นะพี่นี่คะอยู่นี่ นี่ฮะ มาเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ15ถึง18รายการแล้วกันนะครับนะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะฮะนี่ฮะ รายการที่1นะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมกันพี่ลังนี้เป็นลังโคตรพิเศษนะครับดูดิว่าจะได้รายการอะไรมาแบ่งปันให้พี่ครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งลงยาดำฮะ เลข code number หมายเลข34ครับรายการนี้เหมือนเดิมครับพี่ชายนี่ครับรายการนี้แบ่งปันให้ลงยาหน้าหลังครับ230 บาทครับรายการที่1ฮะ ต่อมาครับรายการที่2ฮะ รายการที่2ครับโอ้โหรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนนะ รายการที่2เปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number หมายเลข37ครับ รายการนี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆฮะเอาไปครับพี่ชายรายการนี้220 บาทพอฮะรายการที่2นะครับรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่200กว่าบาทนะครับ289 279เนี่ยพี่นะครับแต่น้องเปิด220ถือว่าขาดทุนนะแต่น้องขอถั่วๆจากรายการบนพี่นะครับนะ รายการนี้รายการที่3เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห มาแล้วจ้ะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับมวลสารห่วงเชื่อมนวะครับนี่ฮะโอ้โห องค์นี้สวยมากนี่ครับองค์นี้สวยมากมหาชนวนห่วงเชื่อมนวะนะครับเลข code number นี่ครับอย่าบอกนะว่า99อย่าบอกนะครับ99หรือเปล่าพี่นี่ฮะ โอ้โห ได้เลข99แน่เลยพี่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห 77 99 99นะพี่นะใช่ไหมนะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอแบ่งปันให้พี่ที่400 บาทนะครับรายการที่3ขอ400 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการที่4ฮะ รายการที่4เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำฮะลงยาเหลืองแผ่นที่ทองฮะดวงยาหน้าหลังเลยพี่เลขค้นเบอร์ที่6นะรายการนี้เอาไป400 บาทครับพี่ชายรายการที่4นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่5รายการที่5ขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมวลสารนะครับพลางชมพูฮะ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข18ครับรายการนี้ฮะ เอาไป250 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่5นะครับเดี๋ยวเราเดินมาดูกันนะครับว่านะครับลังนี้นะครับเป็นลังโคตรพิเศษนะครับจะได้รายการเซอร์ไพรส์อะไรมาให้เราได้นะฮะให้พี่ได้แบ่งปันกันนะครับ มาฮะมากันต่อครับสำหรับรายการต่อไปที่รายการที่6ครับ โอ้โห รายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนชุบน้ำทองคำฮะ มหาชนวนชุบน้ำทองคำพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข27ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้ขอที่280 บาทแล้วกันนะฮะ ชุบน้ำทองคำพี่สวยมากนะ280 บาทพี่รายการที่6ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาเขียวเหนียวซับฮะ ด้านหลังเลขค้นเบอร์หมายเลข16ครับรายการนี้เอาไป220 บาทครับพี่ชายรายการที่7ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่8นะฮะ รายการที่8ครับเปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห รายการที่8เปิดมาเป็นเนื้ออัปปะกาซาตินฮะลงยันแผ่นที่ทองเลขค้นเบอร์หมายเลข20หน้ากากนะฮะหน้ากากปืนใหญ่ชุบทองคำแท้ฮะ หน้ากากปืนใหญ่ชุบทองคำแท้ถือว่าสวยมากพี่เลขค้นเบอร์20เนื้ออาปาก้ารายการนี้เอาไป450 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่8นะครับนะต่อมาครับรายการที่9ฮะ โอ้โห รายการที่9เนื้อตะกั่วอวนไม่ตัดปีกครับตะกรุดสามกษัตริย์นี่มาแล้ว นี่ฮะจานมือครับ สักครู่นะครับอาจารย์มือพระอาจารย์นะครับ ธรรมดลนะฮะ เป็นยังไงพี่นะผมมี แป๊บนะครับผมดูข้อมูลแป๊บนึงครับพอดีมีคนตามหาอยู่นะไม่แน่ใจว่าใช่รายการนี้หรือเปล่า โอ้โหนะ รายการนี้นะฮะ นี่ฮะ มีพี่ๆทักมาหาผมอยู่ให้ตามหานะครับ เพราะจะเป็นอยู่ในลังพิเศษนะครับส่วนมากนะ เลขค้นเบอร์ตรงไหนเอ่ย เลขค้นเบอร์เลข34ครับรายการนี้ผมขอเปิดวัดใจไปเลยกันนะฮะผมตั้งไว้ก่อนที่500 บาทนะครับองค์นี้ตั้งไว้ก่อนนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่10รายการที่10นะครับเมื่อกี้9เนาะนะฮะ รายการที่10นะครับ รายการที่10เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อนวะลงยาเขียวฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข6นวะลงยาเขียวนะครับขอแบ่งปันที่พี่นะครับองค์นี้นะครับนะแบ่งปันที่พี่ไปแล้วกันนะครับเอาไปที่450 บาทเลยกันพี่สำหรับเนื้อนวะนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11มาลุยกันต่อฮะ รายการที่11มา ลุยกันต่อเอ้ยโอ้ย รายการนี้นวะนี่ครับโลหะนี่ครับชุบน้ำทองคำแท้นะครับฝังเพชรซีเซตขาวแดงนะครับลุ้นพิเศษฝังขอบนะครับบวกท้องฟ้านี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข5นวะนี่ครับ โอ้โห เฮ้ยสวยมาก รายการนี้สวยมากพี่นะครับ องค์นี้ใครรับแจ้งได้นะครับขอที่600 บาท ขอ600 บาทพี่ชายสวยมากนะครับรายการนี้ฮะรายการที่11นะครับขอ600 บาทครับพี่ชายเนี่ยฮะโอ้โหนะ สวยยอมรับเลยว่าสวยจริงฮะต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่12ฮะ รายการที่12เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ นวะโลหะนะครับลงยาขาวหน้าหลังพี่ชายเพ้นชุดนะฮะ โอ้โหสวยมากเลขค้นเบอร์หมายเลขเบอร์11ด้วยด้านหลังเป็นหนุมานนะฮะ ด้านหลังเป็นหนุมานครับพี่ชายรายการนี้เหรียญนี้ผมขอ350ฮะ ขอ350 บาทนวะนะพี่นะขอ350 บาทพี่ชายรายการที่12นี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่13ฮะ รายการที่13ขออนุญาตเปิดนะโอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะ หลังๆเป็นลงยาน้ำเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข24ครับ นี่ฮะลงยาหน้าหลังเอาไปครับรายการที่13ขอ250บาทครับพี่ชายรายการที่13นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14นะครับนะขออนุญาตเปิดกันต่อฮะ โอ้โห14รายการนี้เป็นเนื้อเหรียญหล่อเทคราบเบ้าฮะ นี่ฮะเทดินไทยครับเลขคนเบอร์29ครับเหรียญหล่อ2หน้าครับดูเหรียญความหนาสวยๆครับแต่น้ำหนักของคอกำลังดีนะพี่ไทยน้ำหนักของคอกำลังดีนะเปิดแบ่งปันราคาเดิมพี่ชาย500บาทนะครับเอาไปเพียงแค่500บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่15รายการที่15ขออนุญาตเปิดนะฮะรายการนี้รายการที่15โอ้โหรายการนี้เปิดเนื้อเป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับหน้ากากเงินแท้ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข33รายการนี้เอาไป300บาทนะพี่นะรายการนี้เอาไป300บาทครับพี่ชายรายการที่15ครับโอ้โหสวยงามจริงนี่ครับสวยงามจริงๆฮะนี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่16ฮะ รายการที่16เปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้สี่กษัตริย์นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อมวลสารนะฮะชุบสี่กษัตริย์นะครับเลขคุณเบอร์หมายเลข30ครับรายการนี้รายการที่16แบ่งปันให้พี่ที่300บาทนะครับแบ่งปันให้พี่ที่300บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่16ฮะ ต่อมาครับรายการที่17นะครับนะลององค์สุดท้ายนี่ครับลององค์สุดท้ายเลยนะรายการนี้รายการที่17ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับโอ้โหมาจริงๆฮะรายการนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นลงยานี่ครับลงยาแดงด้วยนะฮะ รายการนี้หน้ากากทองคำแท้ เฮ้ย สักครู่นะพี่นะ โอ้ลังนี้เป็นลังพิเศษ โอ้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ รายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับ โอ้โห หน้ากากทองคำแท้หน้าหลัง รายการนี้จัดสร้างเพียงแค่5เหรียญในโลกฮะ รายการนี้จัดสร้างเพียงแค่5เหรียญในโลกนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นรายการพิเศษนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ใช่เลย เป็นรายการพิเศษจัดสร้าง5เหรียญในโลกฮะ หน้ากากทองคำแท้หน้าหลังนะครับ ส่วนรายการเมื่อวานนะ ผมได้เพียงแค่ หน้าด้านหน้าด้านเดียวนะ ผมเปิดไป 2,500 นะครับ โอ้โห รายการนี้พี่นะ เอาแบบพูดแบบตรงๆนะครับนะ ถ้าเราแกะทองคำไปขายนี่ ผมเชื่อเลย2ฝั่งนี่ 3,000 แทบมีแน่ 2,000 กว่ามีแน่พี่นะครับ รายการนี้นะครับ ใครรับแจ้งมาพี่ ผมเปิดแบ่งปันพี่ๆสุดๆเลย 3,500 บาท นะครับ 3,500 บาท ผมมีของแถมให้ 3,500 บาท ผมมีของแถมให้ครับ เอาไปครับพี่ชายนี่ครับ โอ้โหท่วมๆพี่นะ รายการที่17ถึงว่าทำไมเป็นลังโคตรพิเศษพี่นะ หน้าหลังทองคำพี่ท่วมนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับ รายการถัดไปพี่รายการที่18รายการสุดท้ายของ EP เช้านี้ฮะ รายการที่18รายการสุดท้ายของ EP เช้านี้ครับ ขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่8ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อมหาจำนวนนี่ครับผิวน้ำเงินนะฮะ เลขค้นเบอร์เลข44ครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับหน้ากาก ปอกลูกปืนนะครับรายการนี้เอาไปเป็นไปพี่ที่380 บาทนะฮะ380 บาทครับพี่ชายรายการที่18นะครับ สำหรับวันนี้ครับมีแบ่งปันพี่นะครับ18รายการนะครับจะให้พี่ลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ